นี่ อันนี้คือ power bank ค่ะ นี่ อันนี้เต็มแล้วคือไฟ4อัน วิธีการใช้ก็ชาร์จอย่างนี้นะคะ กดค้างไว้คือมีไฟออกมาด้วยค่ะ ปิดก็อย่างนี้ค่ะ ปิดอย่างนี้นะคะ กด2คลิก เดี๋ยวอันนี้ไฟมันจะหายไปเองค่ะ พี่เก็บไว้ในนี้ละ อันนี้หัวชาร์จอะแดปเตอร์ค่ะ หัวชาร์จอะแดปเตอร์ มีดคัตเตอร์ ทุกคนคงรู้จักดี มีดคัตเตอร์ ไม้บรรทัดหมีภูค่ะ ไม้บรรทัดหมีภู อันนี้กรรไกรตัดเล็บ เวลาพี่เล็บยาวพี่ต้องตัดค่ะ อันนี้แม็ก แม็ก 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 ไฟแม็กพี่ใช้เป็น 10-1M ค่ะ ไม้บรรทัดยาวพี่ชอบใช้ไม้บรรทัดเหล็กอ่ะ เพราะว่ามันตีเส้นได้ง่ายดีค่ะ อันนี้ใส่ ของได้นะคะ นี่ใส่หูฟังเอาไว้อะค่ะ นี่ดินสอ เรามาดูดินสอกันต่อค่ะ เป็นแบบไทยไทยค่ะ นี่ 1 2 3 ที่เหมือนกันนะคะ 3 อันนี้เหมือนกัน พี่ก็จะใส่ไว้ในนี้ค่ะ 3 ไอ้พวกนี้มันจะคือดินสอธรรมดานะคะ ที่พี่หยิบมาคือดินสอพวก HB ค่ะ ลายจะสวยทั้งนั้นเลย พี่ซื้อมาจากห้างค่ะ ก็เขียนดีนะคะ แต่มันจะจางๆหน่อยค่ะ ส่วนที่เห็นตรงหน้า อันนี้เป็น HB อีกอันหนึ่งค่ะ พี่ก็จะใส่ไว้ในนี้แล้วกัน HB 1 2 3 4 5 ดินสอนี้คือดินสอ 2B ค่ะ สีมันจะเข้มกว่า นี่ค่ะ เรามาดูต่อในกล่องนี้กันนะคะ ที่พี่จะมารีวิวค่ะ กล่องนี้เก็บไปก่อนนะคะ พี่เทเลยค่ะ พี่เทเลย นี่ไงพี่เท ดูเรามาดูกันว่ากล่องนี้มีอะไรบ้าง พี่ก็จะจัดเรียงใหม่เนาะ ปากกาแดง อันนี้ปากกาแดง ปากกาเจลค่ะ อันนี้ก็เป็นเจลค่ะ เจลมันก็ดีนะคะ เขียนลื่นดีค่ะ อันนี้ดินสอแบบ นี่ค่ะ ดินสอ HB ปากกาน้ำเงิน ยางลบ ลูกหมู สททก็ดีอยู่ลบ 2B ได้ ลิควิดน้ำมันก็ใช้ดีนะคะ แต่ มันจะแห้งช้าหน่อยค่ะ ต้องรอหน่อยอะค่ะ อันนี้ลิควิดแห้ง อันนี้ปากกาค่ะ ปากกาสีน้ำเงิน รูปแมวเหมียว เขียนดีมากเลยค่ะ นี่ก็ปากกาสีน้ำเงิน ปากกาสีน้ำเงินเหมือนกันค่ะ หุ่นยนต์ อันนี้ไม้บรรทัดเหล็กค่ะ อันนี้กบเหลาค่ะ กบเหลา ดินสอค่ะ อันนี้ปากกาดำค่ะ อันนี้ปากกาน่าจะสีน้ำเงินนะคะ ที่พี่ซื้อมา เป็นผีไร้หน้าค่ะ ปากกาสีน้ำเงินธรรมดาค่ะ เหลือก็เป็นน้ำเงินธรรมดาแล้วค่ะ เป็นแดงเจลค่ะ